เข้าเลยพี่น้องจัตันเ้ยพี่น้องเ้ยเขานี่งามแห้งอะไรมึ้งห่วงเข้าพี่น้องบึ้งเข้ากับไงเนาะน,น่าสุขสบายดีเนาะวันนี้มาพบมาพอกับซ่องใบลมคสนสนวนซานเลนะพี่น้องเนาะวันนี้พามาเบิ้งเข้านะพี่น้องเนาะเข้ากับค้งมืดแล้วกําลังกลมนะพี่น้องเนาะกำลังกลมตัวที่ยังพันกลมแบบนี้มัน เป็นเม็ดร,รีบเนาะเรื่องจากน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเ,เป็นรีบนะเนาะอันนี้ก็เข้ากับโค้งแลวเนาะพี่น้องเนาะหลังโค้งกลมมัดแหละพี่น้อยประมาณเดือนหน้าก็ได้เกี้ยวแหละพี่น้องเขางามงานพี่น้องเอ้ย ง่ายเนาะมันเตะหลายพี่น้องงามหลายพี่น้องเลยมาพา F4 มาอัปเดตเบ้งเข้าเนะพี่น้องเนาะนีหลังจากที่มันคงแล้ว มันก็สีเสียแน่เนาะพี่น้องเนาะตัวที่น้ำท่วมนี่นี่มันจะสีดำดำแบบนี้พี่น้องดำดำแบบนี่ก็ได้ยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่แบบผู้ดีมันกำลังสีแตกเนาะผันน้ำขึ้นมานะพี่น้องมันก็เลยเใ็่ให้มันเป็นแบบนี้ ค้งมดแล้วเนาะกลมมดแหละพี่น้องเลยประมาณเดือนหน้าข้าก็ได้เกี่ยวนะเนาะข้าวก็งามพี่น้องเลยตันมดเนาะพี่น้องนะเนาะข้าวปีนี้งามแหงพี่น้องเป็นเม็ดข้าวนะน้ำล้นเลยพี่น้อง còn tóp nó còn nhang tóp, Yêu đèn, à cả sau, chuông sau, mà leo, nó. sau. Nữa, nó, này nó, cúm mất lẽ p/nó, bầu cả nhang sau, mịt khum phấn nữa nó lăng à เบิ่งเข้านะนี่ทางเชิงนี้แหละน้ำบ่อหกอะเนาพี่น้องเนาะเม็ดเข้านะี่งามงามพี่น้องเย้ยงามมาเลย ไหเทิงนั้นแห้งกระเตกพี่น้องมันเป็นไห้ปั้เมืองเนาะเม็ดข้าวนอยู่ซูอุซวยอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเห็นแต่เม็ดข้าวพี่น้องเอ้ยนาออร์แกนิกเนาะพี่น้องเนาะข้าวออร์แกนิกบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะแอ้มเม็ดข้าวพี่น้องเอ้ยเห็นแนวนี้กะเศร์เมื่อเยเนาะ ดีเมื่อยเลยแบบนี้พี่น้องเ็ยเข้าเนี่ยพี่น้องจนตันเลยพี่น้องเ้ยเขานี่งามแห้งอะไรมึงห่วงเข้าพี่น้อง ข้าวก็ใหญ่เนาะอ่าอุ้ยสวยๆอยู่ห่องใด๋แกพี่น้องเดือนหน้าเฮาก็สิได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อสิมาเกี่ยวข้าวซอยสิ่าเป็ดปันกินทางິງນີສາມໄຮນີ້ນາະสิມີໄຮ່ນີ້ แล้วก็ให้นี่ล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ให้นี่ที่น้ำบทว่วมเนาพี่น้องเนาะเม็ดเข้าหนือเป่างามอลีพี่น้องเลยเอานานี่ยพี่น้องมา มาบึงเข้างามนะพี่น้องเนาะคงมาแล้วนก็สิเป็นทางลุ่มนะพี่น้องเนาะอันากับพ่อบานเพิ่งยังพันตัดแล้วเนะาะทางนี้ างามกว่าทุกปีพี่น้องอ้ยที่เฮ็ดมาเอามายูนี้ก็ได้สี่ห้าปีเนะาะกับปีนี้แหละงามพี่น้องแบบมันงามเสมอเลยนะพี่น้องงามเสมอทุกให้เลย น่านให้นี้บดได้ไทยนี่ก็ยังงามพี่น้องเอาหน้าเอาน,ะอานี้แล้วมันเป็นข้าวน้ำท่วมเนานะดำๆพี่น้องมีเม็ดรีมีเม็ดเต็มเนาะแบบพอดีมันคงพอดีก็ลอขึ้นมาพน้นใบพันน้ำขึ้นนะพี่น้อง อันนี้มันชะเป็นสายพันธุ์1นื่ออีกพี่น้องตัวนี้สายพันธุ์1นื้กับตัวนี้มีสามให้เนะตัวนี้ก็สายพันธุ์1นื่ออีกพี่น้องพอบานมันใส่เบ็ดบ่ได งาม, àn, มงานพี่น้องเอ้ยฝนก็สิเป็นเงินเนาะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนสิตกแล้วนี่พี่น้องบึงหัวนานั่งอยู่เทียงนาน้อยมาบึงเขานา าคลิปนี้ก็เจ้าไว้เพียงเทาง่านี้พี่น้องขอขอบใจสำรับผู้ติดตามฮับซมเนาะผู้ติดตามไม่ผู้ติดต,ต,ตามเก้าเนาะในใดก็ขอขอบมกขอบใจเนาะพี่น้องเนาะในใดก็ขอพักส่องไมลลมคนส่วนซ่องเลยน้อยนี่ไวในอมอ,อกออม,อมใจเมื่อทุกคนนะพี่น้องเลอรเอาขอขอบใจสบายดี